ซื่อๆจากเทื่อพี่ปอมแปมอยู่พูดอยู่ซื่อๆจากเทื่อ
กำลังอินและเพียงพี่ก้อยครับตอนนี้ครับ
ไปเยี่ยมแต่แฟนเขาเดี๋ยวกลับมาแล้วสิจัดการ
นี่นี่เราอยู่เราอยู่นี่ห้องแต่งหน้าเลย
นอนน้อยอะดิ ใช่ปะ
เอามาแล้วตี
เบิ้งน่ะไปถามแล้วจ่อๆมันเป็น
กันเขียว
ปวดมาก
เดี๋ยวเขาเสียใจ
เออมันรัก
เดี๋ยวสิโทษเอิญเดี๋ยวนี้ล่ะเดี๋ยวโทษเอิญ
ไปใช้
เปิดมาดู
เพื่อนดู
ฮะเดี๋ยวโทษเอง
ใครนะ
เจอกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตัวอีกฟอมา
วิดีโอคอลไปเลย
พี่ป้องจ๋าหนูรบกวนขอใช้บริการหน่อยพี่พา
โหแท้
ไม่ใช่ล่ะ
พี่เหมียวกับพี่กันไปดู
อ่านออกบ่
ถ่ายเวทีอะ
ไม่ใช่ล่ะ
อ่านออกบ่ลูก คนหาก่อน
no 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 เดี๋ยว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 พี่ฟ้องมารับพี่ เหมียวกับพี่
ใช่ ปอมแปม
ตรงหน้าปากกระโปรง
นั่นคือเบียร์
จะหนาวเที่ยวบอกไปที่เลย
ขอเสื้อแดง
พี่ปอมแปมไปยังพี่ปอมแปมเข้ามาไปแย่งแฟนคนอื่นแท้
ปากทางเข้าเนาะ
เคยเป็นคนดีในสายตาคนอื่นบอ
จ้าจ้าขอบคุณจ้าพี่จ๋า
เปิดกล้องเปิดกล้อง
นี่เดี๋ยว
เข้า
โทรโทรไปซ้ำนี่เราไปวางสายใส่เลยอ่ะ
บอก โอ้ มันจะรับสาย
พี่ปอมแปม ลาอยากถามอีหลีพี่เคยเป็นคนดีในสายตาคนอื่นบ่
อันนี้พี่เละ อันนี้พี่เละลูกเขาเป็นเสียงพี่ปอมแปม
รับลูกใจเย็นๆ
บอกมึงเตรียมคนที่บอกแล้วโน
พี่บอกแกบ่บ่ บ่ทันรับสายลูก
บอกว่าให้ให้มาคนเดียวเดี๋ยวก่อน
เพื่อนกำลังอินกับฮักคนเจ้าชู้
โปรแกรม
ต้องอยู่ให้เป็น
ยิงโทรหาเปิดกล้องลูก
จะพี่พี่ฟ้องกำลังถอยรถมานะ
แต่ต้องรู้มาเคลียร์กันดูมาเคลียร์กันดู
เออ
ยืดใส่
อ่าใช่จ้ะ
มาเคลียร์กันดูอยากรู้ว่าเป็นหยังคือเป็นคนบ่ดีในสายตาคนอื่นแท้เคยเป็นคนดีในสายตาคนอื่นบ่เป็นหยังคือมาไปแย่งแฟนชาวบ้านแท้ที่ซื่อๆบ่เป็นบ่เห็นบ่เขาท้องว่าซั่นคนเขาอยู่กับสามีเขาว่าซั่น เคยเป็นคนดีในสายตาคนอื่นบ่พี่ฮะพี่พี่เคยเห็นดีแล้วคนอื่นบ่เป็นพี่คือมาไปแย่งแฟนชาวบ้านแท้
จะบอกใหญ่ไงมาพี่บอก ก็จะบอกว่าพี่บังหาจะบอกว่าพี่บอกว่า
นั่นละ
เอ้มาก็เอาเข้ามาประเทศ
เราหูอยู่ว่าบ่
หมายยังเอาเอาผมแบบกินเพิ่มเอา
หูอยู่ว่าบ่เหมาะกับการเป็นนางเอกแต่ว่าก็สิอย่าไปหลายคักแน่หลายเพื่อนเขา ของเขา
ไปให้พ่อโจไปให้พ่อโจพ่อโจให้เลยประเทศ
โอ้ยหนอ
ที่จริงเลยเป็นคนรักษาศีลธรรมอย่างในตัว
ทางสาศีลธรรมมันไปเห็นแนวอันบ่ดีนะฉันมันบ่แม่นเด้พี่
เอาใจจนขึ้น ยุ่ใส่
โรงอาหาร
โรงอาหารท่านเอง
มีโรงอาหารพร้อมจี
งานเข้าเนาะ
แม่ยุ่ใส่แม่
อยู่บอกกินข้าว
ที่ โรงอาหารปะแปม
อ๋อ
ที่บอกกินเขาเนี่ยล่ะ
ทำไมไก่พี่ไม่
โอ้ยเราขึ้นหนวดหลายแท้
หลายแท้
เอาสักทีแหละพี่น้องไปฟังเพลงนะครับฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นนะครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดไปฟังเพลงต่อกันครับ
คนเจ้าชู้ ต้องอยู่ให้เป็น
เขาเปิดเลยเขาเปิดเลยพี่หมอไป
ต้องเย็นให้พอ